สวัสดีครับผม น้องๆทุกคนนะครับทางน้องม.6 นะครับ น้องปวช 3 ทั้งเด็กในแล้วก็เด็กเทคนิคเด็กราชมงคลทั้งหลายนะครับที่เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสอบเข้าพระนครเหนือในวันที่ 7-8 เมษายนนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมา guideline เกี่ยวกับข้อสอบแล้วก็แนวทางการทำข้อสอบ นะครับเพื่อให้เราสอบติดพระนครเหนือ นะครับ การสอบเนี่ยนะ เราจะมีการ สอบกันอยู่5วิชาที่น้องก็คงติวกันมาครบหมดแล้ว เราจะมาเห็นภาพรวมของข้อสอบเราจะมาวางแผนการทำข้อสอบกัน เพื่อให้น้อง ได้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้นะครับข้อสอบของเรามีทั้งหมด650คะแนนนะครับแบ่งเป็นคณิตศาสตร์150คะแนน25ข้อข้อละ6คะแนน คณิตศาสตร์คะแนนจะเยอะสุดเลยข้อละ6คะแนน25ข้อออกทุกบทนะครับออกทุกบท ในคณิตศาสตร์มีทั้งหมด16บทออกทุกบทฟิสิกส์100คะแนนมี25ข้อข้อละ40ข้อละ4คะแนนนะครับ เคมี100คะแนนเหมือนกันมี25ข้อข้อละ4คะแนน นะครับ ภาษาอังกฤษ100คะแนน100ข้อนะครับข้อละคะแนน วิชาช่างไฟฟ้าช่างเครื่องกลช่างโยธาสอบแยกกันนะครับใครสอบไฟฟ้าเครื่องกลโยธาก็แล้วแต่สาขาที่น้องเลือกนะครับ200คะแนนเฉลี่ยข้อสอบมีประมาณ50ข้อข้อละ4คะแนนบางสาขาจะมีถึง60ข้อนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปในห้องสอบไม่ต้องตกใจข้อสอบจะเป็น50หรือ60ข้อทำให้ครบทุกข้อ นะครับ วันสอบวันที่7เมษายนเราแบ่งการสอบเป็นวันที่7เมษายนเนี่ย7เมษาช่วงเช้า9โมงถึงเที่ยง9โมงถึงเที่ยงเนี่ยเราจะสอบฟิกับเค ข้อสอบจะให้มารวมกันเลยฟิกับเค50ข้อ3ชั่วโมง แล้วเราก็พักชั่วโมงครึ่งนะครับเรามาสอบตอนบ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย3โมงครึ่งเรามาสอบคณิตศาสตร์ อีก25ข้อ25ข้อมีเวลา2ชั่วโมง วันที่7เมษาก็คือจบแล้วฟิเคคณิต วันที่8เมษา ช่วงเช้า9โมงถึงเที่ยงเราสอบวิชาช่าง นะช่างไฟฟ้าเครื่องกลโยธาสอบช่าง พอสอบช่างปั๊บตอนบ่ายชิวๆแล้วบ่ายโมงครึ่ง ถึง3โมงครึ่งเราสอบภาษาอังกฤษ เราจบแล้ว650คะแนน ถ้าเราอยากจะเอาสาขา top เลยเช่น ME EE CE CHE นะครับก็ต้องประมาณครึ่งหนึ่งของข้อสอบนะครับก็คือประมาณ300กว่า นะครับแต่ถ้าเราสาขาลองลงมา ก็มีตั้งแต่200ต้นๆยัน200ปลายๆเลย นะ ทุกคะแนนมีความหมายมาก วันนี้เรามีเป้าหมายของเรา แน่นอนทุกคนมีเป้าหมายในการสอบให้ได้อันดับหนึ่ง ในสาขาที่เราตั้งใจไว้บางคนเลือก ME บางคนกล้าเลือก EE บางคนกล้าเลือก CE เรามีความมุ่งมั่น เพราะฉะนั้นเราเตรียมตัวให้ดีๆนะเตรียมตัวให้ดีๆ วันนี้พี่ไม่มาลงรายละเอียดของทฤษฎีในวิชาคณิตฟิสิกส์เคมี พี่คนอื่นเขาดูแลตรงนั้นแล้ว หน้าที่ของพี่ก็คือมาพูดถึงภาพรวมของการทำข้อสอบ นะครับ ประกาศผล 20 เมษายนนะ คือสอบเสร็จปั๊บจบรอลุ้น 20 เมษายน 19 เมษายนเย็นๆเว็บไซต์ก็น่าจะประกาศแล้วเดี๋ยวเรารอลุ้นไปด้วยกันทางพี่ๆ ETC ก็ รอไปกับพวกเองนะ สัมภาษณ์ 22-25 ประกาศผล 28 นะเรื่องสัมภาษณ์เรื่องประกาศผลของระดับป.ตรีแทบไม่มีผลแล้วแทบไม่มีผลแล้ว คือถ้าเองไม่ไปตอบคำถามที่สุดโต่ง ก็คงติดทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นผลของเราลุ้นวันที่ 19 หรือ 20 เมษายนแค่นั้นเอง ถ้า 19 เมษายนก็น่าจะประมาณสัก 6 โมงเย็นผลก็น่าจะออกแล้ว นะครับอันนี้คือสิ่งที่หลายๆคนถามนะครับว่าเราต้องทำยังไง วันที่ 7 เมษายนวันที่ 8 เมษายนเป็นวันธรรมดาเพราะฉะนั้นรถบริเวณนี้ค่อนข้างติดบางคนสอบที่พระนครเหนือบางคนสอบที่พระราม 6 บางคนสอบที่เขมาสตรีนนท์ โซนเนี่ยเป็นโซนที่รถค่อนข้างติดนะครับเพราะฉะนั้นเผื่อเวลาในการเดินทางนิดนึง 7:30 ถึง 8 โมงควรถึงสนามสอบนะครับ แล้วเราก็ไปกินข้าวเช้าเบาๆเราไม่ต้องกินอะไรเยอะมากนะกินแค่พออิ่มท้องแค่3ชั่วโมง นะครับ3ชั่วโมงนั้นต้องมีความหมายต้องเป็น3ชั่วโมงที่ดีที่สุดสำหรับการสอบของเราในครั้งนี้ นะครับอุปกรณ์เตรียมตัวไปให้พร้อมอย่าให้ขาดสิ่งใดก็ตาม1ปากกาลิควิดนะครับ บางทีพูดก็เหมือนมานั่ง แต่มาสิ่งที่เราไม่ควรลืมจริงๆนะปากกาลิควิดดินสอ 2B นี่พกไปหลายๆแท่งเลยครับ นะครับยางลบเตรียมไปให้พร้อมบัตรประชาชน บัตรนักศึกษาบัตรนักเรียน พาไปให้พร้อม อย่าให้ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เผื่อเหลือดีกว่าเผื่อขาดนะครับบัตรประจำตัวสอบที่เราปริ้นจากในเว็บของมหาลัยที่เราเข้าไปในเว็บมหาลัยเราปริ้นบัตรประจำตัวสอบปริ้นมาสัก2ใบ เก็บติดตัวไว้ใบหนึ่งเก็บใส่กระเป๋าตังค์หรือแทรกไว้ที่ไหนสักใบหนึ่งเผื่อกันหายนะครับปริ้นออกมาสัก2ใบพกติดตัวไว้ใบหนึ่งวันนั้นอย่าให้มีอะไรสะดุดนะ วันนี้พี่ก็ถือนะ นะก็คือวันสอบต้องเป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับเรา บางคนเตรียมตัวมาพร้อมแต่วันสอบทำได้ไม่ดี วันสอบขาดนู่นขาดนี่ มันก็อาจจะไม่สำเร็จได้ นะครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีๆอีกอย่างหนึ่งที่ห้ามลืมเลยก็คือนาฬิกา นาฬิกาเขาไม่ให้เอาสมาร์ทวอทช์เข้านะครับแต่นาฬิกาเข็มทั่วๆไปเข้าได้ ต้องเป็นนาฬิกาเข็มนะครับ ไว้บอกเวลา ไว้เผื่อเวลา นะครับ เข้าไปห้องสอบสิ่งที่ต้องทำอันดับแรกเลยก็คือน้องต้องเขียนชื่อแล้วก็ฝนรหัสนักศึกษาก่อน ทำไมพี่ต้องเอาเคสนี้มาพูดซึ่งมันเป็นเคส basic มากๆคือเข้าห้องสอบเองต้องเตรียมสิ่งเหล่านี้ เองต้องฝนชื่อรหัสก่อน พอพี่ได้ยินสิ่งเหล่านี้มาทุกปี ทุกๆปีเลยเด็กบอกพี่ผมลืมบัตรประจำตัวพี่ผมลืมบัตรประจำตัวสอบผมหาย พี่ผมลืมฝนรหัส ต้องโทรมาหาทุกปี มันก็แก้อะไรไม่ได้แล้ว นาฬิกาผมลืมเอามาผมทำข้อสอบไม่ทันอาจารย์คุมสอบบอกหมดเวลาแล้วผมไม่ได้กา ไม่ได้เดาข้อสอบไป30ข้อทำยังไงดีพี่ทำอะไรไม่ได้แล้ว วันนี้ก็คือเหมือนกับมาเตือนสติเตือนเรื่องที่เบสิกที่สุดแต่สำคัญที่สุด นะครับ เพราะฉะนั้นเข้าไปในห้องสอบพวกเราอ่ะอยากทำข้อสอบ ทำได้ทำไม่ได้ไม่รู้แต่กูอยากทำแนะนำเขียนชื่อฝนรหัสให้เสร็จก่อนเองใช้เวลาไม่ถึง1นาทีหรอกมึงได้ทำข้อสอบแน่นอน3ชั่วโมงเนี่ยอยู่กับข้อสอบแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นสละเวลา1นาทีในการฝนชื่อรหัสนักศึกษาอะไรให้เรียบร้อยก่อน นะครับ ถ้าเองไปถึง 7:30 ถึง 8 โมงมันมีเวลาเตรียมตัวมีเวลาอ่านหนังสือเบาๆมีเวลาเข้าห้องน้ำทำ ธุระส่วนตัวอะไรให้เรียบร้อยเพื่อเตรียมตัวสอบ3ชั่วโมง ใช้เวลา3ชั่วโมงในห้องสอบให้คุ้มค่าที่สุด นะครับใช้เวลาในการสอบ3ชั่วโมงให้คุ้มค่าที่สุด ถ้าไม่จำเป็นอะไรก็อย่าออกก่อน3ชั่วโมง ถูๆไถๆไปเถอะนั่งไปเถอะ เดี๋ยวมันก็คิดออกเอง3ชั่วโมง180นาที ถ้าพี่กะฟิสิกส์เคมีรวมกัน50ข้อ50ข้อ180นาทีก็ตกข้อหนึ่งใช้เวลาประมาณ 3-4 นาที นะ 3-4 นาที วิชา เด็กหลายๆคนบอกว่าเคมีง่าย เพราะถ้าเคมีง่ายเองเข้าไปก็ควรจะนั่งทำ part เคมีให้เต็มที่ก่อน ก็คือครึ่งทางเนี่ยทำเคมีไปเลย ชั่วโมงครึ่งอีกชั่วโมงครึ่งก็ทำฟิสิกส์ไป แต่เราอย่าจมปักนะข้อไหนไม่ได้จริงๆไม่ต้องไปนั่งคิดจนจมปัก ถ้ามึงอ่านแล้วอ่านไม่รู้จริงๆข้ามไปไปทำข้ออื่นที่มันได้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเดากัน นะเราค่อยกลับมาเดากัน ช่วงบ่าย2ชั่วโมง120นาทีคณิตศาสตร์มี25ข้อเฉลี่ยข้อละประมาณ5นาที คณิตศาสตร์เป็น part ที่ค่อนข้างยาก ถ้าเทียบแล้วในบรรดาสายวิชาฟิสิกส์เคมี math ยากสุดฟิสิกส์รองลงมาเคมีง่ายสุด เพราะฉะนั้น part เช้าเนี่ยเก็บให้ได้เยอะๆ200คะแนน ถ้าเองได้สัก100กว่าตุนมาตอนบ่ายได้สักหน่อยมันก็พออุ่นใจแล้ว วันนี้คะแนนรวมๆสอบกันวันแรกเนี่ยประมาณ400คะแนนเองได้สัก200กว่าก็อุ่นใจแล้ว นะ เอาให้ถึงนะเอาให้ถึง200กว่า นะครับวันที่8เมษายน9โมงถึงเที่ยงสอบช่าง math กับเคมีอ่ะเขาจะออกข้อสอบประมาณ50ข้อ แต่ถ้า part ไฟฟ้าจะออกข้อสอบประมาณ60ข้อ ก็เฉลี่ยข้อละประมาณ3นาที180นาทีทำให้เรียบร้อย ทีนี้ต่างคนต่างสอบเลย คนสอบเครื่องกลก็สอบช่างเครื่องกลช่างเครื่องกลจะง่าย ช่างโยธาช่างไฟฟ้าจะยากกว่าไฟฟ้ากับโยธาจะเน้นเทคนิคเยอะแต่ช่างเครื่องกลมันจะรวมความรู้หลายๆอย่างนะมีทั้งคณิตศาสตร์มีทั้งฟิสิกส์มีทั้งเขียนแบบ มันก็เลยรวมหลายๆอย่างมันก็เลย soft ลงมาแต่ไฟฟ้าโยธานี่คือเน้นไฟฟ้า pure ๆเน้นโยธา pure ๆอาจจะยากนิดนึง มีบางคนถามว่าเด็กม.6 เด็กปวชข้อสอบชุดเดียวกันไหมข้อสอบชุดเดียวกัน แต่ตัดเกรดคนละระบบกัน ก็คือปวชเขารับกี่คนก็จะตัดแค่ของปวชม.6 รับกี่คนก็ตัดแค่ของม.6 อย่างเช่นบางสาขาเช่น ME อย่างเงี้ย วิศวกรรมเครื่องกลอย่างเงี้ย ถ้าเป็นของเด็กปวช ประมาณ300นิดๆก็ติดแล้วแต่ถ้าเป็นเด็กของเด็กม.6 อาจจะ400กว่าๆถึงจะติด เพราะว่าเขาแข่งกันของเด็กม.6 ของปวชแล้วก็แข่งกันแค่ของเด็กปวช นะครับ ช่วงบ่าย ก็ สอบภาษาอังกฤษนะ120 นาทีก็100ข้อข้อละนาที อ่านโจทย์บ้างไม่อ่านโจทย์บ้างมันก็ต้องเดาๆทำไปไม่ใช่เดานะ อันนี้พี่จะวางแผนไว้ให้ คือ เราอ่านหนังสือเราทำมาทุกบท เราคงไม่สามารถเก็บคณิตได้ทุกบทฟิสิกส์ได้ทุกบทเคมีได้ทุกบท พี่ให้เลยนะเองทำได้ถึง 60% ของข้อสอบก็ถือว่าใช้ได้แล้ว 60% ของข้อสอบก็ถือว่าเก่งแล้ว คือพี่อยากให้เองอ่านหนังสือให้ได้ประมาณ 60% 70% ของข้อสอบ แล้วทำข้อสอบให้ได้ประมาณถ้า100ข้อนะทำให้ได้ถึง60ข้ออีก40ข้อเดา ทำไมพี่ถึงบอกเวลาสำคัญนาฬิกาสำคัญ บางสนามสอบบางห้องสอบเขาไม่ได้บอกเวลาเองนะ อันนี้คือสิ่งที่พี่ได้ยินมาจากคนสอบหลายๆรุ่น เขาไม่ได้บอกว่าเฮ้ย มึงจะหมดเวลาแล้วนะ ทำข้อสอบอีก15นาทีหมดเวลาแล้วนะ อีก10นาทีหมดเวลาแล้วนะบางห้องก็บอก บางห้องบอกไงรู้ป่ะหมดเวลาสอบทุกคนวางปากกาตกใจดิกูนั่งทำไปกูยังไม่ได้สนใจอะไรเลยนาฬิกากูก็ไม่มีไม่รู้เลยเวลากี่โมง พอก็บอกวางอ้าวกูเพิ่งทำไป60ข้ออีก40ข้อกูยังไม่ทำเลยแล้วกูจะเดายังไงวะเนี่ยแล้วเขาบอกให้วางปากกาแล้วกูจะเดายังไงแล้วกูจะทำยังไงกูต้องเว้นว่าง40ข้อหรอ40ข้อเอาง่ายๆข้อละ4คะแนน160คะแนนหายไปแล้ว นะเพราะฉะนั้น ต้องวางแผนดีๆวันนี้พี่มาคุยให้ฟัง คือมาวางแผนก่อนออกรบ เด็กม.6 ถ้ายังไม่ติดรอบนี้ เองยังมีแกดแพดสำรอง แล้วพี่บอกให้นิดนึงนะเด็กม.6 อ่ะการใช้แกดแพดเข้าพระนครเหนือ ค่อนข้างง่ายกว่าสอบตรง เพราะว่าแกดแพดพระนครเหนือไม่สูงมาก บางทีเองได้สาขาเองอาจจะสอบติดรอบตรงแต่ได้สาขาที่ไม่ชื่นชอบลองไปดูคะแนนแกดแพดเมื่อปีที่แล้วดู ว่า ของเราถึงไหมถึงเกณฑ์ที่เราจะเอาสาขาดีๆไหม พี่เชื่อว่าหลายๆคนถึงเกณฑ์ที่สาขาดีกว่ารอบสอบตรง เองก็อาจจะเลือกไปแต่ถ้าเองได้รอบสอบตรงแล้วเองพอใจกับสาขาที่เองได้แล้วเองก็เลือกไป ก็จบ สำหรับเด็กปช.ที่เนี่ยโอกาสสอบติดค่อนข้างสูง แม้ว่าเองจะได้บ้างไม่ได้บ้างโอกาสสอบติดก็ค่อนข้างสูงเพราะที่นั่งมันมีเยอะ แต่ถ้าเองไม่ติด เองพลาดขึ้นมา เองก็ต้องไปเรียนราชมง ที่เขาชอบไปก็คือราชมงคลคลองหก หรือไม่ก็เอกชนเลย ครั้งนี้ ของปวช.ก็เหมือนทุบหม้อข้าวเลย ทำยังไงก็ได้ให้กูติด และเป้าหมายของเราก็คือติดอันดับหนึ่งเท่านั้น ถ้าไม่ได้อันดับสองก็ยังดี นะ คือที่พี่บอกก็คือว่าเราต้องทำข้อสอบทุกข้อ พี่ถึงบอกว่าเวลาเนี่ยสำคัญ เข้าไปห้องสอบ 9 โมงถึง 11 โมงครึ่ง 11 โมง 40 นั่งทำไปเลยอย่างเต็มที่ ทำให้ข้อสอบให้ได้มากที่สุดแล้วเองต้องเหลือเวลา เผื่อเวลาดูนาฬิกาว่าเฮ้ยหรือ ตั้งเวลาก็ไม่ได้เพราะดิจิตอลมันต้องใช้เข็ม พี่นะจะเอาเลย15 นาที 20 นาทีเผื่อไว้เลย เผื่อไว้เดา เดายังไงวะ ข้อสอบอะพี่เคยเก็บสถิติพี่เคยรวบรวมสถิติมาเอ้ย ของพระนครเหนือนะพี่ไม่เคยดูของโอเน็ตเอเน็ตอะ แต่พี่ของพระนครเหนือข้อสอบมันกระจายกัน ถ้า100 ข้อนี่เอาง่ายๆเลยถ้า100 ข้อนะไก่ไข่ควายงูอย่างละ25 ข้อเลย อาจจะเป็น26บ้างอาจจะเหลือ24บ้างแต่เกลี่ยกันประมาณนี้ตลอด เพราะฉะนั้นพี่ทำไมพี่ต้องเหลือเวลาไว้สัก15 นาทีบางคนบอกเฮ้ยพี่2 นาทีผมก็กาทัน ผมต้องกาแบบคิดอะ15 นาทีเนี่ยพี่ต้องมานั่งนับช้อยแล้วไก่ไข่ควายงู60 ข้อทำไปกี่ข้อ พี่นับไก่ได้20ไข่ได้20ควายได้10งูได้10 60 ข้อพี่ต้องเดาอีก40 ข้อ ทำไงให้มันเดาให้มันใกล้เคียงกับข้อสอบมากที่สุด เองก็คงรู้นะเราก็ควรจะเดาควายกับงูเยอะๆ ถูกไหมเราต้องเดาควายกับงูเพราะไก่กับไข่ออกไปเยอะแล้ว ควายกับงูยังไม่ค่อยออกเพราะฉะนั้นจาก1 ใน 4เราจะเหลือแค่1 ใน 2แล้วเราก็ทำไป ข้อสอบอะนะถ้าไหนเราไม่มั่นใจพี่ถึงบอกว่าเราไม่มั่นใจอะเราก็ ติ๊กไว้ก่อนว่าเราจะตอบช้อยไหนบ้าง คร่าวๆไว้ก่อน อันไหนมั่นใจแล้วก็วงไปเลยมั่นใจแล้ววงไปเลยแล้วเหลือเวลา15 นาทีแล้วเราค่อยมา เดาที่เหลือ อย่าลืมนะข้อสอบต้องไม่มีเว้นว่าง วันนั้นเองอาจจะเป็นวันที่ดวงดีของเองก็ได้ กูเดา40 ข้ออาจจะถูก 20-30 ข้อ วันนั้นถือว่ามึงแจ็คพอต การสอบเข้าอ่ะเก่งก็ส่วนหนึ่ง เฮงก็อีกส่วนหนึ่ง ทำไมเวลาสอบพี่ต้องพาเด็ก ของพี่ไป ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพระจอม เราไหว้ทุกปี นะมีปีที่แล้วที่เป็นโควิดกับปีนี้ที่ยังเป็นโควิดอยู่ก็เลย พี่ก็เลยไปไหว้เองไปไหว้คนเดียวเลยนะไปไหว้ขอพรให้พวกเอง นะขอพรให้เด็กของพี่ ที่ตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านหนังสือ วันที่7วันที่8ให้เป็นวันที่ดีที่สุดของพวกเอง คือมันวัดวันที่7วันที่8นะ ถ้ามันเป็นวันที่ดีที่สุดของพวกเองเดายังไงมันก็เดาถูก มันเคยเห็นไหมวันที่เราเฮงวันที่เราโชคดีอะทำอะไรแม่งก็ประสบความสำเร็จ ก็ขอให้วันที่7วันที่8เนี่ยเป็นวันที่เป็นวันที่ดีที่สุดของพวกเรา ลองนึกภาพนะ ถ้าวันนี้เองติด ประกาศผล20 เมษายนมีชื่อเรา เส้นทาง มันคือเป็นวิศวะ แล้วมันไม่ได้เป็นแค่วิศวะนะมันคือทั้งชีวิตของเองเลยนะเว้ย มึงสอบติดวิศวกรรมเครื่องกล เองเรียน4 ปีวิศวกรรมเครื่องกล อีก 20-30 ปีเองก็ต้องทำงานในแวดวงวิศวกรรมเครื่องกลมันคือทั้งชีวิตของเองเลย แต่ถ้าเองหลุดอันดับ1แล้วไปติดอันดับ2อันดับ3ชีวิตเองก็จะเปลี่ยนไปคนละทิศคนละทาง อาจจะดีกว่าอาจจะแย่กว่าก็ได้ แต่พี่ ว่าคิดว่าเองว่าคงเลือกดีที่สุดแล้วกับการเลือกอันดับ1เพราะฉะนั้น วันที่7วันที่8เนี่ยทำหน้าที่ของเองให้ดี พี่มีหน้าที่ในการมาไกด์ไลน์มาทำให้เองมีความพร้อมมากที่สุด วิชาการพวกพี่ๆทุกคน อัดคลิปให้แล้ว อัดคลิปสรุปให้แล้ว นะส่วนหน้าที่ของพี่ก็คือมาวางแผนภาพรวมให้เองให้เองทำข้อสอบให้ครบทุกข้อทำยังไงก็ได้ให้เดาให้ถูกเยอะที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเหลือเวลาไว้เดาข้อสอบ ด้วย ทำข้อสอบให้ครบอย่าเว้นว่างเด็ดขาดนะทุกข้อมีความหมาย ถ้าเองดวงดีเองทำดี เองอาจจะเดาถูกเยอะๆ เองอาจจะทำถูกจริงๆน้อยกว่าเดาด้วยซ้ำไป อ่ะโอเคนะ ก็สุดท้ายพี่ในตัวแทนของสถาบันกวดวิชา ETC และพี่คนสอนทุกคนก็หวังว่าวันที่7กับวันที่8เมษายนนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดของพวกเรา นะครับให้เราได้สอบติด วิศวะ พระนครเหนือในสาขาที่พวกเราตั้งใจไว้นะครับ ก็ขอพรอันเป็นมงคลพรอันศักดิ์สิทธิ์จาก พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับให้พวกเราประสบความสำเร็จในการสอบครั้งนี้นะขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบนะครับแล้วสอบติดไปได้ ETC มีสอนปรับพื้นฐานฟรีให้ นะครับเริ่มปรับพื้นฐานกันใหม่เราเปิดเทอมกันอีกทีประมาณกรกฎาคม เรามีเวลาหยุดอีกประมาณ3 เดือนเต็มๆเพราะฉะนั้นทำวันที่7วันที่8ให้เป็นวันที่ดีที่สุดของเรานะครับขอบคุณมากทุกคนขอบคุณครับผมสวัสดีครับ